ฮัลโหลละ ตื่นแล้วกำลังหมกปลาเจ้ามากินข้าวบ่ ตื่น จ้าแม่กำลังหมกปลา จ้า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  ใส่หมอลูกข่อยจะมากินข้าวอยู่
หืม
ลูกข่อยจะมากินข้าวอยู่ อันย่างตลาดแล้ว กำลังเดินทางมากำลังจะโทรบอกว่าหากับเขาเลย ทางหมอต้มปลาพร้อม หมกปลาต้มปลา หมกปลาต้มปลา หมกปลาแล้วก็ต้มปลาละจ้า นี่แหละหอมใจ แล้วแต่พออีตู บักคุมพ่วงกับบ่มาพอยีรี่กับบ่มี เนา เรียน เรียนเจ้าไปไฟก็ได้โอ้ย ไปแล้ว ข้าวค่ะเจริญ
แต่เบิ่งผู้บ่ฟ้าวเด้อแต่เบิ่งเด้อ
ผมว่าข้าว
บ่ฟ้าว เบิ่งผู้บ่ฟ้าวเด้อ
เอาเอา ใส่หยังตัวบ่
จะหยังครบบ่บุญแล้วบัดนั้น อันนี้ก็ต้มหมูตุ๋มไว้ท่า พุ่นน่ะ
ต้มบักตูมไม่ทานลูกชายพี่น้อง บักตูมมาจากที่สะเกต นี่เป็นไงไง อยู่บ้านก็ไปส่งดอง ไปส่งดองไม่แนวฝากแล้วของแก่นๆเนี่ยไปฝากเขาว่า แก่นๆดึกใส่หัวกันแตกเป็นม้วนไปเลย สุกละมั้งบักตูม สุกก็ซื้อปิดไฟพร้อม โอ้ยหอมเด้หอมหอมหอมบักตูม หอมไม่ดีเลยดมมึง ดมมึง
อ่ะดมดมดม
ดมดม ต้มปลา อืม สุกแล้วล่ะเอ๊ะสุกเลยพี่
หอม หอม
ในที่มึงต้มปลานี่
มาพี่น้อง
ต้มปลา
อันงานเขาสี่โมงแรงผมเลยคิดว่าป๊าดเบิ่งเนี่ย
หัวอันตัวเนื้อมันก็ไม่ยังหัวกันอ้างก็ไร
หัวมันเนี่ยนี่
เออ ตอนมันก็มีนั่น
โอ้ยตอนจากว่าตอนอยู่ใส่
มันละ
ปลาหยังละแม่
ปลาคกปลาหยังดอกเพิ่นเอามาเพิ่นว่าคือคือปลาข้าวนี่แหละ
ปลาป่อมปลาปึงติ
แต่ว่ามันมีกลางมันเป็นแต่เนื้อไหม
หิวปลาลาดวานเพิ่นกำลังผัดซะอิ๋วว่าซั่น
เออ
ผัดซะอิ๋วอยู่
นี่ ปลาผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊ว
ปิดวงเลื่อนมาเป็นวันที่แปดมันจังแบบแล้ว มันสิมันอันยื้อลูกน้องไว้แบบบ่มีงานมานั่งตาเหลี่ยมมองๆแนม แนมเบิ่งกันจังซี่นะแล้วนั้นตัวนั้นเลย เก็บได้เมียนนั้นได้เฮ็ดอันใหม่อันนั่นจังซี่นะก็เลยเลื่อนซะ
พี่น้องแล้วพี่น้องกลับลำยากนี่
พี่น้องก็เฮ็ดจังใดแล้วก็สงสารในถอกมาคือเก่าล่ะเปลี่ยนแปลงได้อยู่ดอกลบนำเอาล่ะ เฮ็ดจังใดมันมันจำเป็นมันงานมันยกเลิกก็บ่ได้คิดว่ามันสิยกเลิก คันเขาบ่ยกเลิกเขาก็มาลำมันที่เก็บแล้วตามโปรแกรมเนาะเก็บแล้วก็แปดเดินทางก็ลำกรุงเทพเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า กลับมามันก็ว่างแค่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเขาก็มาปิดวง อันนี้ พอแต่มันบ่มีแล้วมันก็ว่างสิบกว่ามื้อมันนอนกินข้าวลิงอยู่จังได๋ แต่ขนาดมันหันหยุดหามื้อเขาก็ยังมีความรู้สึกว่ามัน
โดดอยู่สิ
เออคือเด็กน้อยเขาก็อยากแล้วอยากทั่วคือกันนี่แม่นบ่ล่ะ เขาก็บ่อยากมาอยู่กินข้าวเฮาดอกแต่เขาก็บางคนเขาก็บ่อยากเมื่อลบไปลบมาจังซี่นะค่าน้ำมูกน้ำมัน
ปลาเยอะปลาเลยเรียนปลาแม่เล็กจ้ะ
อืมหมกหมก แต่ว่าถือกินหมกอันนี้เนี่ยบ่แน่ใจว่าปลาอิหยังมันสิผิดมันแม่ลูกอ่อนบ่นี่
ว้าวคือเนาะ
พิษกระบูนว่าพิษกระบูนนี่
เออแม่น โอ้ยสวย
นั่งหมกอยู่ข้างงามค่ะ นี่อย่างนั้นงาม
ใบตองเชียร์ละแม่ หยุดหลายเทื่อเลย
จางจัง นี่หมกปลานะคะ หมกปลาด้วยค่ะเนี่ยมันงามอยู่ ตัวใหญ่เนาะ
อันบกปลาเดียวกันนี่บอก
เอาจ้า ทางนี้ก็ต้มหัวนี่ค่ะ
อ๋อไปยันผิดแม่ลูกอ่อนเห็นเนาะ ผิดกระบุญเนาะ
มันคือปลา มันคือปลาข้าวนี่แหละตัวยาวๆนี่แหละแต่ว่าเราว่ามันมนปลาข้าว
แม่เห็นโตมันอยู่
เห็นอยู่ตัวเราจังสิได้เฮ็ด เครื่องนึงก็เจ้าตัดให้เครื่องเดียวเครื่องนึงก็เจ้าไปลาบ
อืม
เราว่าเขาเจ้าขอไปลาบ
ยืดสายแปลว่า
อันไม่ใหญ่อยู่ร้อยเอ็ดแม่อยู่อีหยังบ้านยังล่ะมันกั้น ยังล่ะมันขึ้นบนกับไปคนว่า
อืม แม่อยู่ไรเอ็ดขอบคุณหลายๆนะครับ
อยู่ร้อยเอ็ดเพิ่นนั่น เอาบะม่วงกับปลาแดกมาให้กับปลานี่แหละ
อืม มันกับมีฝนเนาะมันแต่มีน้ำมีป่า
อืม
ป่ามันบืนกับป่าหนานี่สิข้าวเนี่ยจังหน่อย
ปลามันถือฝนมันข้าวแต่คอมันกินอะไรเลยข้าวอะไร
อืม ปลาถึงฝนปลาหาไข่
ปลาหน่อยมันไม่อยู่ปลาไข่แม่ใส่ตู้ไว้ ใส่ใส่ เก๋ขายโลละยี่สิบบาทนะเสียดายปลาโอ้ยซื้อตัว
อืม
นี่เราไปซื้อมาขายเม็ดปลาแดกไว้
ซื้อเฮ็ดปลาแดกไปโหลดในโซนเขาเขาจะไม่ได้ไปเล่นหาขายอย่าง
ยี่สิบบาทยังไงนะยี่สิบบาทแต่ว่า
คือไกลถือเนี่ย
ไม่เฮ็ดไปหีบไปแปดหีบคุณเนาะ ยี่สิบบาทหีบละสามตัวจะไว้ละเมื่อเราไม่เฮ็ดให้หกหีบ
อืม
มันเอาไปขายนะ
ก็เขาจะหายเลยมาก
เมื่อไปตื้อแหหมกเปียกหมกปอดที่ฝุ่นหัวมัน
แม่ก็บอกให้เขาสี่สิบโหลด
ไปโอ้
ซีอิ๊ว
เขาบอกว่าป้ามันไม่เงินคน
เอาพริกป่นใส่แหน่
เอายำมามันจะหยิบต้มไปหน่อยใช่
ใส่พริกป่น
พี่คนที่กับปุ๊บไปแดงเด้อ
เอาแม่แซ่บอีหลี แซ่บ
ขึ้นหอดแดงที่หัวนี่ก็ไม่เอะแล้วมากินเฮ้ยผมลืมเพลิงแห้งใส่
อืม มือมือว่านพ่อเยโทรมาเด่นชั่วโมงนึง
อืม
อืม
เอาไว้ฟังอยู่ก็ได้พี่น้องไปหาเขาลูกไปกินก่อนต้มปลา ปลากบก็ว่าปลากดแต่แม่ก็ไม่เห็น แต่ว่าปลากบมันก็บ่มีแยงเด้ เพราะว่าปลากบมันปลาอย่างดอกพอเลยมันเป็นตัวไปเปย์ไข่ก็ปลาข้าวนี่แหละ ก็เลยมาเห็นว่ามือเนื้อมันแน่นดีดีพี่น้องแซ่บ ขอบคุณหลายๆนะจ้าแม่ กับแม่ผู้ใหญ่บ้านนั่นล่ะ
พูดกับเพื่อนมาหา
เรากลับไปปีนี้แล้วเป็นผู้ใหญ่บ้าน